เด้นี่ อันนี้ต้มปลานิลนะครับ ต้มปลานิล อันนี้ลาบเป็ดนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้อง ร้านนี้โอ้ บ่เคยผิดหวังนะครับ ผักขะแยง หอมดอกผักขะแยง ฟ้าแลงค่ำลงมา ซื้อกับข้าวตลาด ต้มปลา ปลานิล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ พบกับผมนะครับ ก็กินดึกข้าวดังคือเก่านะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ แอดก็คือสิมากินข้าวแลงนะครับ มาชวนพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับ แอดก็แวะตลาดมาเนาะ จากหลังเลิกงานนะครับ มาเด้อ มาเบิ่งเมนูกับข้าวเมนูแลงนะครับพี่น้อง เด้นี่ อันนี้ต้มปลานิลนะครับ ต้มปลานิล ตอนนี้ก็ <laughs> ทำดีเพิ่นก็ยังนอนอยู่นะครับ กับแอดตุ๊กตานะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะ อันนี้ลาบเป็ดนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้อง ร้านนี้โอ้ บ่เคยผิดหวังนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นร้านที่ประจำเนาะ เบิ่งผักนะครับ เป็นตาอุ่นท้องขนาด <laughs> ผักเป็นตาอุ่นท้องครับนะครับ อันนี้ใบโหระพานะครับ โหรภา อู้ กานบักใหญ่หนึ่ง อันนี้เพิ่นแถมมานำไอ้ลาบเป็ดนะครับ แถมมากับลาบเป็ดว่าซั่นนะครับ อันนี้หมากถั่วนะ หมากถั่วนี่มัดละ 20 บาทนะพี่น้อง ผัก อันนี้ผักกาด อันนี้ผักกาดบ้านเฮาเลยนะครับ เขาฮ้องว่าผักกาดขาวนะครับ แต่บ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นฮ้องจั่งใดเนาะ นี่อีกอันหนึ่งนะครับ เมนูเด็ด เมนูเด็ดพี่น้อง ผักขะแยง หอมดอกผักขะแยง ฟ้าแลงค่ำลงมา นะ เคยกินบ่ครับผักขะแยงกินกับลาบเป็ด มาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากินข้าวนะครับ ข้าวเหนียวห่อละ 10 บาทครับพี่น้อง มื้อนี้นึ่งเลยครับตอนนี้นะครับ ก็มีแต่ซื้อกินเนาะนะครับ มาลุยแล้วครับพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห้างครับผม กินข้าวนำกันเด้อนะครับ ก็สิกินข้าวไปนำ แล้วก็เว้าพื้นลุงพลไปนำเนาะนะครับพี่น้อง สด เลิกงานครับผม มื้อนี้แอดเลิกงาน 5 โมง 40 นะครับ 5 โมงแลงเนาะครับ 5 โมงแลง 40 เลิกงานแล้วก็ซื้อกับข้าวตลาดครับ ไปซื้อกับข้าวตลาด ต้มปลา ปลานิล อันนี้ไว้ให้พญาทำดีกินนำ มาเด้อครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักขะแยง กินผักขะแยงนี่ โอ้หอม เคยกินบ่ครับ ผักขะแยงกับลาบเป็ดกินเข้าไปเลยครับ มันจะหอม ตามความเหนียวนี่ร้อนเลยครับแซ่บมันนอกเขาเนาะ ชีวิตบ้านๆ <laughs> ผักนี่ไม่เคยขาดเลยพี่น้อง ผักนี่กินตลอด มื้อนี้ก็ ลุงพลเพิ่นก็ได้ไปจดทะเบียนเนาะจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ โอ้ก็เป็นข่าวดีนะครับดีใจกับลุงนะครับกับลุง เนาะครั้งแรกลุงก็ตื่นเต้นนะครับ ว่าจดลิขสิทธิ์เพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอเนาะ มากินน้ำกันครับโอ้ย โหรภา ใหญ่เลยพี่น้อง ข้าวเหนียว กินแต่ข้าวเหนียวครับข้าวเจ้าบ่ค่อยได้กินนานๆทีได้กินครับ กินทุกคำต้องให้ FC กินด้วย แซ่บ ถั่ว ลาบเป็ดนี่ถุงละ50ครับ แซ่บร้านประจำครับ ถ้าไปเคยเบิ่งผมไลฟ์สดอะ ซีเห็นประจำเนาะ หอม ผักกระเทียม วันที่ 12 แอดก็สิเดินทางนะครับ แอดลางานวันที่ 13 นะครับ 12 เดินทางตอนเลิกงานตอนเย็นนะครับ 12 เดินทางไปฮอดกับ 13 14 15 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปยิงยาวนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ บ้านลุงนะครับ 13 14 15 นะครับ เวลาก็ผ่านไปไวไวครับ เฮ็ดงาน ช่วงนี้งานหลายขนาดเลยครับ งานโรงงานเยอะ ออเดอร์กำลังมาหลายครับ คิดฮอดกกอกขนาดเลย คิดฮอด FC สุผู้สุคนนะครับ กินทีละซองเลยครับ โอ้ เสียงยำ ขอบครับ ขอบครับ เอา โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจเด้อนะครับ ให้กับติดหนึบขาวดังด้วยนะครับ ก็จะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ